สืบสานตำรับโบราณกับสุดยอดวัตถุมงคลรุ่นเสือนอนกินของพระอาจารย์ต้อม วัดท่าสะแบง จังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งต้องบอกว่าพระอาจารย์ต้อมนั้นถือเป็นพระภิกษุที่มีวัดพระปฏิบัตินะคะ ในสถานที่พำนักที่อุดมไปด้วยแมกไม้ลำธารและมีพิธีเข้มขลังที่แตกต่างจากหลาย ๆ ท่านค่ะ โดยรุ่นนี้นะคะเริ่มพิธีด้วยการปฏิโลมทั้งธาตุดินน้ำลมไฟและแช่ธาตุโลหะใต้ลำธารน้ำตกถึง 7 วัน 7 คืน หลังจากนั้นก็อัญเชิญธาตุโลหะขึ้นจากใต้น้ำทำพิธียันฤาษี 19 ตน ยันนวภา 32 ดวง อีก 3 วัน 3 คืน และปวารณา 9 วัน 9 คืนในมุ้งค่ะ และก็ยังอธิษฐานจิตปลุกเสกอีก 7 วัน 7 คืนจนครบสูตรค่ะ และพิธีกรรมในการปลุกเสกในวาระสุดท้ายก็ตรงกับฤกษ์ปีขานในวันอังคารเดือน 9 ซึ่งเป็นฤกษ์วิชาเสือนอนกินฤกษ์แบบนี้100 ปีจะมีแค่ครั้งเดียวนะคะ จึงได้มาเป็นเหรียญเสมารุ่นเสือนอนกินองค์นี้ค่ะ โดยเหรียญนี้นะคะ ลูกค้าได้นำมาสั่งตัดนะคะ ขึ้นกรอบแบบสไตล์ 90% ในคลาสสิกแบบหนาๆเน้นการแกะลายและสีทองแบบเข้มชัดลึกสีเข้มสุก การพับขอบพับมุมต่างๆ เรียบร้อยเนียบมาก แม้ว่าจะไม่ได้มีการปะซุ้มใดๆ แต่ตัวแผ่นทองจะมีความหนากว่ากรอบสำเร็จรูปอยู่ระดับหนึ่งเกือบเท่าตัวค่ะ โดยกรอบนี้ใช้น้ำหนักไปร่วมๆเกือบ2 สลึงเลยทีเดียวค่ะ ลูกค้าสังเกตได้จากการขึ้นมือแกะลายในแต่ละส่วนแต่ละ part ของตัวองค์พระนะคะ จะมีการเบิ้ลฐานที่หูและห่วง แกะลายลึกและชัด มีการกรุยผิวก่อนแกะลายด้วย ดังนั้นจึงเป็นเอกลักษณ์ที่สวยงามมากๆของงานขึ้นมือนะคะ ของกรอบ 90% เต็มๆค่ะ โดยงบในการใช้เลี่ยมสำหรับไซส์นี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ 20,000 ต้นๆ 20,000 นิดๆนะคะ แจกพร้อมใบเซอร์เปอร์เซ็นต์ทองและใบรับประกันของทางร้านให้ลูกค้าได้อุ่นใจ ให้สมกับประวัติในการจัดสร้างรุ่นนี้ค่ะ